ก็ตอนที่เรียนอยู่อุดรพิทย์เนาะก็ได้รู้จักคนหลายหลายแล้วก็คนก็ว่าเราอะ คือเป็นหยังคือพูดภาษาอีสานบ่ได้ แต่ครูก็เว้าแต่ภาษาอีสานอยู่หั้นล่ะ ฟังเข้าใจเดะแต่ว่า ยามเว้านี่มันมันแปลกแปลกมันขึ้นเสียงแบบจั่งใดบ่รู้ คนก็บอกว่า เอ้า คือบ่เว้าให้มันม่วนให้มันดี เราเป็นคนอุดรเด้อจั่งซั้นน่ะ เราก็เลยว่า เออ ถ้างั้นฝึกให้เราแหน่ บอกหมู่นะ หมู่ก็เลยว่า จั่งซี้จั่งซี้ก็ฝึกไป แล้วก็พยายาม อั่น พูดภาษาอีสานซุมื้อ กินข้าวนำเขา กินจั่งใด ไป อั่น สอยบักขามอยู่หลังโรงเรียนกินจั่งซั้นน่ะ แล้วก็เฮ็ดกะปิเฮ็ดแจ่วกินเอง <laughs> ก็เลยม่วน การฝึกภาษาอีสาน เพราะว่า คนอีสานเนี่ยอยู่หลายทั่วมุมโลกมาก แล้วการที่เราสามารถพูดภาษาอีสานได้ กินอาหารบ้านเขาได้ ทำให้การงานหน้าที่เรา ไปได้ดีมาก ไปได้รวดเร็ว แล้วก็สนิทกับคนง่ายขึ้น รู้สึกว่าภาษาอีสานนี่เป็น สิ่งที่ทำให้เราเติบโตได้ดี ได้รู้จักคนหลายมากขึ้น ได้เข้าถึงคนง่ายขึ้นจั่งซี้นะ